ตำนานเรื่องเล่า ธุดงค์ถ้ำคนธรรพ์ หลวงพ่อจำเนียร สีลเสฏโฐ วัดถ้ำเสือ จังหวัดกระบี่ เรื่องราวนี้ถูกเล่าขานในหมู่ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อจำเนียร สีลเสฏโฐ พระป่าผู้ทรงอภิญญาแห่งวัดถ้ำเสือ จังหวัดกระบี่ พระผู้มีจิตแน่วแน่ในธรรม ปฏิบัติธุดงค์อย่างอุกฤษฏ์ และเป็นผู้เปิดเผยถ้ำแห่งความลี้ลับ ซึ่งต่อมาเรียกกันว่า ถ้ำคนธรรพ์ ต้นเรื่อง ธุดงค์สู่ป่าลึก ในช่วงพรรษาหนึ่ง หลวงพ่อจำเนียรออกธุดงค์เพียงลำพัง เพื่อแสวงหาสถานที่วิเวกปฏิบัติธรรม ท่านเดินลึกเข้าไปในเทือกเขาหินปูนทางภาคใต้ ผ่านป่าทึบที่ผู้คนไม่ค่อยกล้าเข้าไป เพราะร่ำลือกันว่ามีภูตผีคนธรรพ์อาศัยอยู่ คืนหนึ่ง เมื่อท่านปักกลดอยู่ใกล้เชิงเขา ได้ยินเสียงดนตรีแว่วมาแต่ไกล เสียงพิณ เสียงขลุ่ย และเสียงขับร้องประสานกันอย่างไพเราะจับใจจนเกินมนุษย์ ฟังแล้วขนลุกซู่ หลวงพ่อจึงตั้งสติ พิจารณาว่าเสียงนี้ไม่ใช่ของมนุษย์ แต่เป็นของเหล่าคนธรรพ์ เทวดาชั้นต่ำ ผู้มีบุญเก่ามาก ชอบเล่นดนตรี และอาศัยอยู่ตามถ้ำเขาใหญ่ ถ้ำคนธรรพ์เปิดประตู รุ่งเช้า ท่านเดินตามเสียงนั้นเข้าไปจนถึงถ้ำใหญ่ ที่ซ่อนอยู่หลังผาหินสูงชัน ทางเข้ามีหมอกบางๆ ปกคลุม พอเข้าไปภายใน กลับได้กลิ่นหอมประหลาดคล้ายกลิ่นดอกไม้สวรรค์ ท่านจึงนั่งสมาธิภาวนาอยู่ตรงปากถ้ำ จิตตั้งมั่นแน่วแน่เข้าสมาธิขั้นลึก เมื่อจิตสงบนิ่ง ท่านได้เห็นเหล่าคนธรรพ์ในรูปกายทิพย์ ปรากฏออกมานอบน้อมต่อท่าน บางตนรูปร่างงดงาม ผิวพรรณผ่องใส ถือเครื่องดนตรี บางตนเป็นชายหญิงนุ่งขาว มีอาการเคารพสาธุการ คนธรรพ์เหล่านั้นกราบเรียนว่า ข้าแต่หลวงปู่ผู้ทรงศีล ที่นี่คือที่อยู่แห่งพวกข้าผู้มีบุญเก่า ตกสวรรค์มา เพราะหลงในเสียงดนตรี ขอท่านได้โปรดแสดงธรรมแก่พวกเรา เพื่อจะได้พ้นจากภพภูมินี้ หลวงพ่อจำเนียรจึงแสดงธรรมเรื่องความไม่เที่ยงแห่งรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ว่าแม้เสียงดนตรีอันไพเราะ ก็เป็นเพียงสิ่งยั่วให้หลงติดในวัฏฏะสงสาร ขณะท่านเทศน์ เสียงพิณ เสียงขลุ่ยที่เคยดังอยู่ กลับค่อยๆ เบาลง จนสุดท้ายเงียบสงัด เหล่าคนธรรพ์ต่างทำความเคารพแล้วหายวับไปในอากาศ ทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมเย็น ราวกับดอกไม้วิมาน ปาฏิหาริย์แห่งการโปรด หลวงพ่อจำเนียรพักอยู่ในถ้ำแห่งนั้นหลายวัน ท่านภาวนาอย่างสงบ และภายหลังมีชาวบ้านเดินป่ามาพบเข้า จึงรู้ว่าพระธุดงค์รูปนั้นคือหลวงพ่อจำเนียร จึงอาราธนาให้ท่านจำพรรษาอยู่ใกล้ๆ ต่อมาที่แห่งนั้นได้กลายเป็นวัดถ้ำเสือ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และงดงาม มีพลังลึกลับอยู่รอบถ้ำจนถึงปัจจุบัน บางคืน ผู้ปฏิบัติธรรมจะได้ยินเสียงดนตรีแผ่วเบาดังมาจากในภูเขา เชื่อกันว่าเป็นเหล่าคนธรรพ์ที่ยังคงระลึกถึงธรรมเทศนาของหลวงพ่อจำเนียร คำสอนหลวงพ่อจำเนียร ธรรมะอยู่ทุกแห่ง แม้ในถ้ำ แม้ในเสียง แม้ในความมืด ถ้าจิตเรามีแสงสว่างแห่งสติ ปัญญาก็จะเห็นธรรมแม้อยู่กลางภูเขา